ครับวันนี้เราลุกขึ้นมาทำข่าวตั้งแต่เช้าที่กรุงวอชิงตันนะครับเรื่องราวที่ทางไทยนั้นส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปที่ซินเจียงประเทศจีนนะครับปฏิกิริยาแรกที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือมาจากรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับรัฐมนตรีมาโค
ครับ
รูบิโอแห่งกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นออกแถลงการประณามการที่ไทยส่งตัวชาวอุยกูร์ไปยังจีนวันพฤหัสบดีโดยระบุว่าการดำเนินการของไทยเสี่ยงต่อการละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศนะครับรูบิโอกล่าวในแถลงการว่าเราขอประณามด้วยถ้อยคำที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อการบังคับส่งกลับชาวอุยกูร์อย่างน้อย สี่สิบ คนไปยังจีนที่ซึ่งพวกเขาไม่ได้รับสิทธิ์ตามวิธีทางทางกฎหมายที่ถูกต้องและเป็นที่ซึ่งชาวอุยกูร์เผชิญกับการตกเป็นเหยื่อถูกบังคับใช้แรงงานและการกระทำทารุณนะครับ รูบิโอกล่าวว่าสหรัฐรู้สึกตระหนกกับการดำเนินการของไทยซึ่งเสี่ยงต่อการละเมิดพันธสัญญาระหว่างประเทศที่ไทยมีภายใต้อนุสัญญาของสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทรมานและอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการสูญหายนะครับแถลงการของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุด้วยว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำขัดกับประเพณีที่มีมายาวนานของประชาชนไทยในการปกป้องผู้ที่มีความเสี่ยงที่สุดและไม่เป็นไปตามคำตั้งมั่นของไทยที่จะปกป้องสิทธิมนุษยชน เขาบอกอีกด้วยว่าสหรัฐเร่งเร้าให้รัฐบาลประเทศต่างๆ ที่ซึ่งชาวอุยกูร์เข้ามาเพื่อให้ได้รับการปกป้องไม่ยอมส่งกลับคนเหล่านี้ไปอย่างจีน แถลงการดังกล่าว บอกด้วยนะครับว่าจีนซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคคอมมิวนิสต์ดำเนินการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่พุ่งเป้าไปที่ชาวมุสลิมอุยกูร์และชนกลุ่มน้อยอื่นๆในซินเจียง สหรัฐยังได้เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จีนเปิดให้มีการยืนยันอย่างเป็นประจำเรื่องความเป็นไปของชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับ ส่วนรัฐบาลไทยนั้นรูบิโอบอกว่าจะต้องยืนยันและตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบว่าทางการจีนได้ปกป้องสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์ ก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีระบุระหว่างการแถลงข่าวการส่งตัวบุคคลเหล่านี้กลับจีนบอกว่าเป็นไปตามหลักกฎหมายสากลทุกอย่างและผู้ที่ถูกส่งกลับนั้นเลือกที่จะเดินทางไปยังจีนโดยสมัครใจและไม่ได้มีการบังคับข่มขู่พร้อมขอให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นว่าชาวอุยกูร์ที่ทางไทยส่งไปนั้นทั้งหมดจะไม่พบกับสิ่งที่ทุกคนกังวล สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยโพสต์ข้อความยืนยันเรื่องนี้ที่มีเนื้อความว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย สี่สิบ คน ถูกส่งตัวกลับซินเจียงของประเทศจีนจากประเทศไทย โดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำของบริษัทการบินพลเรือนของจีน ฝ่ายจีนระบุว่าทางการจีน กล่าวนะครับว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ถูกส่งกลับจีนในครั้งนี้ ครั้ง ถูกควบคุมตัวอยู่ในไทยเกินกว่า สิบ ปี เนื่องจากปัจจัยระหว่างประเทศที่ซับซ้อน หน่วยงานความมั่นคงสาธารณะ และหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศจีน ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อคนเหล่านี้กลับบ้าน โดยปฏิบัติตามข้อกำหนดและการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด ได้มาตรฐานยุติธรรมและมีอารยะ และช่วยให้พวกเขากลับบ้านไปใช้ชีวิตปกตินะครับ